สวัสดีค่ะ Welcome to Miss Paradee Farm Channel นะคะ วันนี้เรามาเก็บมัลเบอรี่นะคะ ที่ farm เฮียโอะนะคะ ที่บ้านทำนบตำบลเทนมีอำเภอเมืองจังหวัด surin นะคะ วันนี้มัลเบอรี่สุกเต็มต้นเลยค่ะ เราทยอยกันเก็บวันนี้เป็นวันแรกนะคะ เชิญชมข้างในค่ะ หวานมาก หวานมากเลยค่ะ เราก็กินสดๆได้เลยนะคะ หวานมากเลย หวานจริงๆ อันสุกแล้วจะไม่เปรี้ยวเลยค่ะ จะหวาน เก็บกินบนต้นเลย นี่ เก็บจากต้นนะคะ แล้วเราก็มากินเลย อร่อยมากเลยค่ะ มัลเบอรี่นะคะ มีประโยชน์มากเลยค่ะ ตระกูลมัลเบอรี่นะคะ อะไรจะเป็นมัลเบอรี่ เชอร์รี่ แบล็คเบอรี่ จะมีประโยชน์มากค่ะ เก็บจากต้นแล้วเรามากินฟินมากเลยค่ะ โคตรฟินเลย หวานมากเลยค่ะ ดูลูกนี้ใหญ่มากเลยนะคะ นี่ค่ะ เก็บจากต้นแล้วเรามากินฟินมากเลยค่ะ โคตรฟินเลย หวานมากเลยค่ะ รับออเดอร์นะคะ อืม หวานมากเลยค่ะ แต่แอมนั่นนี่ วันนี้เรามาเก็บมัลเบอรี่กินสดๆเลยนะคะ ใครสนใจสั่งซื้อได้นะคะ กิโลละหนึ่งร้อยบาท ผ่าน MISS PARADEE FARM ได้เลยค่ะ ส่งถึงบ้านเลยนะคะ นี่ค่ะ ลูกใหญ่ๆเลยค่ะ หวานมากเลย ทานสดๆเลยนะคะ หวานมาก อร่อยมากเลยค่ะ วันนี้เรามาเก็บมัลเบอรี่ตามออเดอร์นะคะ วันนี้น่าจะประมาณหนึ่งร้อยกิโลค่ะ นี่นะคะมัลเบอรี่สดๆ หวานมากเลยค่ะ พร้อมจำหน่ายนะคะ วันนี้เรามาเป็นคนสวนนะคะ มาเก็บมัลเบอรี่ farm เฮียโอนะคะ ใครสนใจมาเก็บได้นะคะ กิโลละสามสิบบาท เฮียโอจ้างเก็บนะคะ วันนี้ได้กี่กิโลแล้วคะ
ไม่ทราบครับ
ไม่ทราบวันนี้หนูได้กี่กิโลแล้ว
เพราะไม่มีตาชั่ง แต่โอ้ไม่ได้เอาตาชั่งมาให้ครับ
อ๋อ ไม่ได้เอาแต่ช่างมาให้
ใช่แกเอาไปชั่งนู่น
อืม เก็บเสร็จก็เอาไปชั่งนู่นใช่ไหมคะ
ไม่ครับแกแกเอาไปตอนเช้าแล้วครับ
อ๋อ
ลูกค้าสั่งไว้แล้ว ก็เลยเอาไปให้ก่อน
อืม เฮียโอไม่อยู่ เฮียโอกลับบ้านแล้ว เหลือแต่คนสวน อร่อยมากเลยค่ะ ก็ใครสนใจนะคะ ที่จะมาเก็บสดๆก็ที่นี่เลยค่ะ บ้านทำนบ ตำบลเทนมี อำเภอเมือง จังหวัด surin นะคะ ติดต่อผ่านพาราดีก็ได้นะคะ หรือติดต่อผ่านเฮียโอโดยตรงเลยก็ได้นะคะ ที่นี่นะคะ เยอะมากเลยค่ะ กำลังสุกเลย กำลังเริ่มสุก วันนี้เป็นวันแรกนะคะ มัลเบอรี่นะคะ มีจำหน่ายที่ท็อปซูเปอร์มาร์เก็ต สาขาโรบินสัน surin นะคะ ใครสนใจไปซื้อชิมได้เลยนะคะ แล้วก็มีจำหน่ายที่บ้านเฮียโอนะคะ ที่บ้านทำนบ ตำบลเทนมี อำเภอเมือง จังหวัด surin ค่ะ ใครสนใจติดต่อผ่าน PARADEE FARM ได้เลยนะคะ หรือติดต่อผ่านเพจ farm เฮียโอโดยตรงเลยก็ได้ค่ะ จะฝาก location ไว้ให้นะคะ ตรงนี้ค่ะ ก็ใกล้อ่างอำปึลนะคะ อร่อยมากเลยค่ะ หวานมาก